สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสมูทตี้ถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะสำหรับช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ แบบทำง่ายๆ แนะนำก่อนไปดูนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปดูสูตรแรกกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่นมสดรสจืดเลยค่ะ1แก้วนะ ประมาณนี้ กล้วยนะคะ1ผลค่ะ ถ้าเกิดเป็นกล้วยหอมนะ1ผลเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้า2นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดฝา ปั่นกันค่ะ หลังจากนั้นปั่นกันค่ะ หลังจากนั้นเทเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้นมกล้วยกันแล้วนะคะ วิธีทานนะคะอย่างไรนะ
ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของนมกล้วยนั้นมีอย่างไรมั่งค่ะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่ากล้วยนั้นมีประโยชน์อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ1นะคะ กล้วยเป็นแหล่งของสารอาหารนะคะ วิตามินและแร่ธาตุเยอะที่ถือว่าครบที่สุดนะคะ ดาผลไม้นะคะ มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ แถมยังมีโพแทสเซียมสูงสุดใน1ผลนะคะ ถึง422 มิลลิกรัม จึงทำให้ระบบร่างกายนะคะทำงานเป็นปกตินั่นเองค่ะ 2 ค่ะ กล้วย 1 ผลมีไฟเบอร์ 3 กรัมค่ะ ซึ่งช่วยดีท็อกของเสียที่สะสมในร่างกายนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ รสหวานมันกินง่ายอร่อยอิ่มท้องนาน แต่สาวๆนะคะ กินมื้อละ 1-2 ผลก็อิ่มได้แบบไม่ต้องหาขนมจุบจิบกันเลยค่ะ 4 ค่ะ แคลอรี่ต่ำค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นสูตรฮิตนะคะ ที่ดาราเกาหลีเขาใช้วิธีในการลดน้ำหนักกันค่ะ สุดท้ายค่ะ นมนะคะที่เรามาใช้ในสูตรนี้นะคะ นมจืดนะคะเป็นสารอาหารที่สำคัญที่ควรดื่มทุกวันนะคะ เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกนะคะ และโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทำให้สุขภาพโดยรวมแข็งแรงนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพกินแล้วสตรองขึ้นแน่2นะคะ แคลเซียมในนมไม่ได้มีดีแค่บำรุงกระดูกค่ะ แต่ยังช่วยส่งสัญญาณของเซลล์ในร่างกายค่ะ ปรับฮอร์โมนร่างกายให้สมดุลนะคะ และควบคุมการทำงานของโปรตีนนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ นมสดนะคะ หากดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ จะลดโอกาสการเกิดโรคอ้วนนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ นมช่วยลดความดันเลือดให้ต่ำลงนะคะ ควบคุมการผลิตอินซูลิน และเร่งการเผาผลาญเมตาบอลิซึมให้สูงขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้เราผอมเร็วนั่นเองค่ะ แต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ที่การกินกล้วยกับนมนี้ควรกินอย่างไรค่ะ กินกล้วยกับนมนะคะ สามารถกินได้ทุกมื้อนะ แต่ว่าควรกินอาหาร
ไปนี้นะคะ น้ำแข็งนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นอันนี้นะแล้วก็มะม่วงโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ส่วน น้ำผึ้งนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่นุกจะใส่นิดเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันค่ะ เราก็เอาน้ำแข็งนะคะ ใส่ลงไป มะม่วง นะคะ ม่วงสุก ค่อยๆทยอยลงไปนะคะ และตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ คนลดน้ำหนักทานได้สูตรนี้หรือจะทำขายก็ได้นะคะเป็นสูตร healthy นะคะสำหรับอาหารคลีนทั้งหลายแหล่นะคะ นุกเน้นนะนุกว่าช่วงที่เราทานคลีนนะคะให้ทานข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องเนี่ยจะช่วยเราได้มากๆนะคะ เราต้องทานข้าวกล้องอะค่ะเพราะว่าข้าวกล้องนะคะช่วยเราอิ่มได้นานมากนะข้าวสวยข้าวขาวเนี่ยวันนี้นุกทานข้าวขาวไปนุกยังรู้สึกว่านุกยังหิวเลยเนี่ย ก็เลยมาทำ smoothie ทานในกลางคืนนะคะ ซึ่งวันนี้ไปทานร้านมาไม่ได้ทานคลีนนะคะซึ่งคนทานคลีนส่วนมากจะกินข้าวอย่างที่บอกอะข้าวกล้องนะคะ ทีนี้เราก็จะปั่นค่ะทุกอย่างเข้ากัน ซึ่งสูตรนี้เพื่อนๆทำเองที่บ้านได้นะคะมีแค่เครื่องปั่นนะคะ นะคะ ก็ทานแทนอาหารค่ำได้นะตอนนี้ใครถามนุกว่าอ้วนไหมนุกจะอ้วนแล้วนุกเสียเปรียบคนอื่นทั้งที่น้ำหนักนุกขึ้นมา2 กิโลอะแต่มันออก ส่วนเขาเรียกแต่นุกไม่ใส่น้ำผึ้งนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่น้ำผึ้งตอนเสิร์ฟก็ได้นะคะนุกจะใส่น้ำผึ้งเสิร์ฟให้ดูนะ ก็จัดเสิร์ฟกันนะคะง่ายๆนะคะแค่นี้เราก็ได้เมนูมื้อเย็นสำหรับลดน้ำหนักนะคะที่ต้องการให้น้ำหนักตัวลดอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งตัวนี้ช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานนะคะลองไปทำกันนะคะ ค่ะส่วนผสมที่เพื่อนๆต้องใช้นะคะ1ค่ะโยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติด้วยค่ะแล้วก็อันที่2ค่ะคือแตงโมนะคะแตงโมปั่นนะคะแตงโมที่หั่นละเอียดนะคะเป็นจำนวน2ถ้วยตวงนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ1ถ้วยตวงค่ะสุดท้ายน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะคะซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นเมนูลดน้ำหนักที่ไม่เกิน150กิโลแคลอรี่ค่ะ เราเตรียมเครื่องปั่นนะคะวันนี้เรายังใช้ชาร์ปเหมือนเดิมนะคะสปอนเซอร์รับค่ะ <laughs> นะคะเราก็เอาแตงโมนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ นะคะ ตามด้วยเจ้าสตรอเบอรี่นะคะ และโยเกิร์ตรสธรรมชาติ นะคะมันก็จะได้ความแบบ ระบายท้องได้ดีด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสมูทตี้สูตรทำง่ายนะคะสำหรับมื้อเย็นนะคะ คนลดน้ำหนักและไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องการทานข้าวแต่ยังหิวอยู่อะไรเงี้ยสูตรนี้ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ ของลูกใช้ครึ่งแก้วนะ น้ำแข็งพวกนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงมาแล้วเราปั่นเราใช้แค่เบอร์1ก่อนนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆมากๆเลยนะคะ เราก็เตรียมแก้วไว้1แก้วนะคะ น้ำแข็งออกมาเลย เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟให้สวยงามกันนะคะ ตกแต่งนิดนึงนะคะ แต่งด้วยใบสะระแหน่นิดนึงนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเป็นเมนูนะคะลดน้ำหนักอีกเมนูหนึ่งนะ
เป็นไงมั่งคะทั้ง 3 สูตรทำง่ายนิดเดียวนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทานในมื้อเย็น หรือถ้าเกิดใครนอนดึกนะคะ ให้ทานก่อนนอนประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ป้องกันการเป็นกรดไหลย้อนได้อีกด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วคิดว่าตัวเองทำอย่างไร ก็ลดไม่ลงสักทีนะคะ ลองปั่นสมูทตี้กินกันนะคะสำหรับสมูทตี้ลดน้ำหนัก ช่วยเพื่อนๆลดน้ำหนักนะคะ ได้อย่างรวดเร็วไม่โยโย่ค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมกันเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ